เอาทุกคนมาพร้อมกัน มาเด้อกินข้าว สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับวัยรุ่นป่าไผ่นะครับ ผมเนตรครับ
เต้าครับ วุฒิครับ แจ๊บครับ
มื้อนี้หมู่ผมสิมาบ้านแหนะครับ
จวดครับ
มานะครับ อันดับแรกสิบ้านก่อนนะครับ จวด เอาเต้นเร็วเต้นเต้น ฝีมือมือนี้นะครับผม ไปครับผม ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปครับ ขอดเก็ดปลาครับผม
มาเก็บบักพริกกันครับผม
นี่ครับเอากับแวะปลามาที่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ไปทอดกันครับ นี่ครับเอาเอาปลาลงทอดนะครับ เอามาตำพริกเพื่อสีไปผัดครับ ใส่พริกเรื่องนะครับ เอากระเทียมใส่กระเทียม
โคตรว่าโหดจังเอามาถอด
อ๋อกระเทียมครับ
ถูกอยู่ดอก
กระเทียมครับผม
ตำครับ
ตำเลย เขาใหญ่หมองไปตำคุณครับ
ไม่ได้ไอ้ตำบักพริกมา
ตำแล้วก็ตัด
ตำให้มันแหลกนะครับผม นะครับผมแหลกแล้วครับมาเบิ้งครับอย่างเข้ากันใส่เลยนะครับ ลงไปผัดกันครับผม
เอาหนามมาใส่หน่อยนะ
ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ
เหนียวหรอหนามมันเลยนะ
ซีอิ๊วขาวครับ
กินหอมครับผม
ซอสหอยครับ
กินหอมเลยบอกเลยครับเข้มครับเข้มเข้มเข้ม
ครับ
เข้มเข้มเข้ม
น้ำเปล่าเลย
เป่านะครับ
น้ำตาล น้ำตาลอยู่ใส่
นี่นี่น้ำตาลนี่ เป่าน้ำเปล่าเนี่ย
น้ำตาลไส้ครับ
เอาตามมาเลยครับผม ใส่น้ำเปล่าจะน้อยครับ
มันก็ใส่น้ำตาลหน่อยวะ ว่าเข้ม
ผมก็ว่าเข้มครับผมก็แซ่บแน่นอน กินน้ำเขานี่พอดี
ตัดบ่ เอาตัดคลิปไปก่อนครับไปตอนลาดครับ ครับเอากับสีมาลาดใส่ปลาเลยนะครับพริกแนวผัดมาก
เรียบร้อยครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับตำบักหุ่ง อันนี้แล้วถ้าผู้ใดมักนะครับปรุงตามใจชอบ
ไม่เสร็จครับ
แต่ก็ย้ำครับผม
เอาซิม
มาแล้วครับ ยำเสร็จแล้วเขาจีซิมกันนะครับผม เข้มหวานเผ็ดแซ่บนัวครับผม
ปลาราดพริก ส้มตำ ลาบไก่ ต้มไก่ ทอดเนื้อ
เอาทุกคนบอกพร้อมกัน มาเด้อกินข้าว เปิดก้อนเลยครับผม
นี่นะครับ
โอ้ยหิวเขาอ่ะ
แซ่บครับผม
มาครับคนต่อไป
นี่ครับผม อืม แซ่บครับ
นี่ครับ
ผมเองครับผมเองผู้ปั่นข้าวเหนียวกัน
ไปทอดชิ้นแห้งอ่ะ
โอ้ยหิวเขาหิวเขา ใส่ซอนเกลือยังวะก็ใส่ดอกเนาะ
นี่ครับ
อืม อร่อย
ครับคนต่อไปครับ
บ่ทันได้กินครับ
กินปลาอะไรก็สดเกือบกูเหมือนกันนะ
เอาเร็ว
อืม
เอาเอาลูกหลายหลายหลายอย่างไอ้คืออันอันนุ่มมันกินเหรียญท่าเที่ยวไหม
ๆครับ
ข้ามมันใหญ่ไหม
บ่แซ่บครับ
ขอตัดจบไปที่ตัวนี้ครับ
ใช้ใช้กินเป็นเส้นหนังเลย
โอ้ยตามบอกผมท่านเดี๋ยวซิมหมูอยู่
คือมันไปสั่งแม่
อืมกรอบ
กว่าพักกว่ากับเพื่อน อืม
อืมต้มเป็ดป่ะ สดน้ำต้มไก่ครับ
ผมไกลครับ มึงต้องทายคนอื่นกินแบบนี้
ไม่กินจนจบเลยดิ
ใช่เลยหรอฮะ
จ้างไปเล่นคลิปเอา
บอกเขาบอกว่า ตัดถ้าไปตอนนั้นกินเสร็จไหม
ขอตัดตบไปตอนกินเสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กับการเฮ็ดคลิปมื้อนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ มันไม่ได้เข้มเลยหรอกแมว
แซ่บเลยครับน้ำราด
ก็เขาใส่น้ำใส่น้ำตาลอีก
นั่นแหละ ถ้าใส่อีกเพิ่มอีกครับแล้วเราใส่น้ำอีกมันก็สิแซ่บกว่านี้
นี่มัน
น้ำหนักมันเหมือนมันเลี่ยนนี่เนาะ
เฮ้ยแซ่บวะ
แต่หัวมันแซ่บ
อืมกูบอกกินหัวปลาเนี่ย
มันต้องทอดกรอบๆทอดกรอบ